เมื่อพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตานี่ก็หมายความว่าทุกอย่างไม่ยกเว้นอะไร หรือจะตรัสว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ว่าเราว่าของเราเป็นต้นนี้ คำว่า ธรรมทั้งปวงนี่คือธรรมในความหมายที่ว่านี่ไม่ยกเว้นอะไร ถ้าจำประโยคสองประโยคนี้ไว้ได้ก็จะดีนะสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตน เป็นธรรมเท่านั้นนะ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรก็ไปยึดมั่นถือมั่น มันไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวตนมันเป็นสักว่าธรรมเท่านั้น ธรรมในลักษณะอย่างนี้ความหมายกว้างมันมีขอบเขตอย่างนี้ถ้าจะพูดเป็นไทยให้ฟังกันง่ายๆสักหน่อยก็คือธรรมชาติมันเป็นสักว่าธรรมชาติเท่านั้น ในภาษาบาลี ในภาษาพุทธศาสนาก็ตามเนี่ยไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติ ที่ในภาษาโรงเรียนในมหาวิทยาลัยอะไรของคุณไปแบ่งแยกว่าบางอย่างเป็นธรรมชาติบางอย่างไม่ใช่ธรรมชาติอย่างนี้ก็ ต้องถือว่ามันเป็น เรื่องของการศึกษาของชาวบ้านที่ไม่รู้จักธรรมชาติ ถึงที่สุด จึงไปเข้าใจบางอย่างเป็นธรรมชาติบางอย่างไม่ใช่ธรรมชาติ หรือว่าเขาไปบัญญัติความหมายของคำว่าธรรมชาติให้มันแคบเข้าไปตามความรู้ของเขาซึ่งมันยังแคบอยู่ เขาจึงบัญญัติได้ว่านี่เป็นธรรมชาตินี่เป็นไปตามธรรมชาตินี่ไม่ใช่ธรรมชาติอย่างนี้เป็นต้น แต่ในทางธรรมะ ไม่ถือหลักอย่างนั้น ถือเป็นธรรมชาติ เหมือนกันหมด ก็เพื่อไม่ใช่ เพื่อจะไม่ให้มันพิเศษหรือวิเศษกว่ากัน เป็นธรรมชาติที่ไม่ใช่ตัวตนเสมอกันหมด จึงพูดได้เป็นอนัตตาบ้างไม่ควรยึดมั่นถือมั่นบ้าง ถ้าพูดธรรมชาติ ในภาษาชาวบ้าน กับพูดธรรมชาติในภาษาธรรมะหรือชาววัดแล้วมันต่างกันไปแล้ว ในภาษาธรรมะนี่ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติ ส่วนภาษาชาวบ้านนั้นเขาว่าไอ้ที่มันเป็นอยู่ตามธรรมชาติเรียกว่าธรรมชาติถ้ามันผิดธรรมชาติก็ไม่เรียกว่าธรรมชาติ เพราะเขายังรู้ไม่พอต่อมาเขารู้เพิ่มขึ้นเขาจะอ้าวมันก็ธรรมชาติอีกนั่นแหละธรรมชาติมันจนหมดจนไม่มีอะไรเหลือสำหรับที่จะไม่ใช่ธรรมชาติหรือไม่ใช่เป็นไปตามธรรมชาติ